สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถตู้นะครับผมรับส่ง นักท่องเที่ยวนะครับผม
สายหัดเรามีบ่
ฮะ
เดี๋ยวมันท้ายหน่อยหัดทำ
สายรัดเราอ่ะ
ผมยามนี้มันห่อนยามมันหลุดนะ
เทวันไทยปะ
เดี๋ยวมันท้ายสายหน่อย
อันนี้มันมาเห็นจัง
ว่า โอ้ยบรรลุง่ายดอกเขามีบั๊กอยู่นี้มีบั๊กอยู่ ฟิลเตอร์ map sensor ผม Toyota Revo Vigo D4D ครับผมใส่ ให้มันแรงขึ้นนะคุณที <laughs> แต่มันก็
D4D
แต่ว่า
มีไหล
ทำหมดเลย
อัตราการเร่งมันดีขึ้นกว่าเก่านะ
ไม่แม่นจะบอก อันเก่าบ่ถอดออกวะ
ถอด
อันบ่อันเก่าข้างล่างคุณไหม
บ่ไอ้เปลี่ยนแต่หัวนี่ซื่อ
ไปแต่พอนี้ซื้อ
ครับ
ไหน
นี่ก็รับโทรศัพท์ยากยาก
มันหน่อยกัน
อ่ะคือลองสั่งใช่
ผมมันหน่อย
เพราะว่าตัวนี้มันก็สิมาต้านเด้
หลอดน้ำมัน
มันสิต้านเด้
ตัวนี้มันแค่ตัวกล้องมันบอก
เออ
แมน
ไม่ยัง
แล้วมันสิบ่แรงเด้คุณพี่
ฮะ
เพราะว่าตัวนั้นมันต้านอยู่ เข้าใจปะ
อ๋อคือมันมีสัญญาณนะมัน
เนี่ย ใส่
ต้านกันเด้
แมนเพราะว่า ตัวนี้มันก็ กองอยู่แมันบ่ล่ะอากาศมันก็ไหลบ่สะดวกครับ
นั่นก็กล้องตัวนี้ก็กล้อง
พี่ แมนพี่ก็เปลี่ยนตัวออกหมดเลยใส่ตัวนี้ตัวเดียว
กล้องสองตัว
แม่นบ่
ก็คือถ้าเฮาซอยกันเข็นรถนั่นแหละ คนตัวใหญ่กับตัวน้อยคนตัวน้อยเข็นก่อนสิก็บ่ค่อยมีแฮงคนตัวใหญ่มาเข็นทีหลังก็บ่ค่อยไปสินะ
อืม
ก็มีสองตัวพี่ก็ออกเลยใส่ตัวนี้ตัวเดียวเพียวๆตับ
ตัวนี้ก็ยังใส่กล้อง
ถูกต้องแล้ว
เขาเปลี่ยนเขา ถอดตัวนั้นอยู่ติ ผมก็บ่รู้คือกัน
แหมถ้าสิเปลี่ยนให้มันแรงก็ถอดตัวเดียวไปเลย
ถอดออกไปเลยถอดทั้งหมดเลย
โอ้ถอดยากแท้เนาะเห็นไหมนะ
โอ้ยนี่ก็รับโทรศัพท์ยากยาก
นะ
ถอดออกให้เบิดเลยนะ
แอน
เปลี่ยนแต่ตัวก็นั่งก็เป็นหยังให้
ฮะ
เปลี่ยนแต่ตัวนี้ก่อนไป
ก็มันใจสั่ง
โอ้มัน
มันสิบ่แรงอยู่ใช่บ่
บ่ได้ออกมาแรงเนี่ยผมแบบว่าแค่มันเหยียบไอ้ขึ้นดีกว่าเก่าซื่อ
อ๋อ ก็เอาเบิ่งนี่เนี่ยสิให้ตัวนี้เป็นหลักแต่ว่าตัวนี้มันก็ยัง
หรือ อาจจะคิดว่ากล้องตัวเก่ามันอาจจะตัน
ต้านอยู่ถ้ากล้องตัวนี้ตั้นเนี่ยลมก็บ่ค่อยมาเด้
ตัวนี้ตันบ่กล้อง
ครับ บ่ ผมกำลังสิเปลี่ยนไอ้ เวกัมเนี่ยมันถอดออกสองตัวเลยบ่
แม่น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 มันใส่ฝั่งไหนก็ได้
บ่แม่น
แต่ว่าเอา
มันมีตัวไอ้ คล้ายๆว่าตัวไอ้ กองมันน่ะมีอยู่สองตัวมีตัวข้างล่างกับตัวข้างบนน่ะถอดออกทั้งสองตัวเลยบ่ตัวกองมันน่ะ
สองตัวไม่หมายถึงว่าสายแมันบ่
บ่แม่นสายเด้ตัว ไอ้ทรงอันนั้นมันน่ะตัวทรงอากาศมันน่ะ มันสิมีตัวอยู่ข้างล่างตัวนึงอ่ะ หรือบ่ได้เปลี่ยนตัวข้างล่างบ่ใส่แต่ตัวเทิงๆกันบ่ตัวที่มันล็อกอยู่น่ะ
เออเออตัวเทิงๆตัวเดียว
ว่า
ตัวกลมไอ้กลมๆที่มีหัวสองทางน่ะแค่นั้นแหละ
ใส่ลายใดก็ได้เห็นบ่
เอาตัวหนังสือขึ้น
เอาตัวหนังสือขึ้น ถือก็ได้
เออ ไอ้ ถ้าท่อข้างล่างอ่ะมันถอดบ่ออกเขาบ่ต้องถอด เอาใส่ท่อเดียว มันให้สายมานำบ่
สายสีฟ้ามาน้ำอยู่นี่สายเดียว สายใส่ข้างล่างก็ใส่ข้างบน
เออ ข้างล่างเนี่ยมันสิถอดยาก เอาแค่ข้างบนออก
เอาสายข้างบนมา
ตัดต่อ
อ๋อ
ตัดต่อแค่นั้นแหละ แล้วก็เก็บสายไว้ เอาตัดพอดี
ตัดไป มันก็ต้องได้ตัดแล้วเนาะมันยาวโพด
อืมนั่นแหละ
มันทนความร้อนมาเนี่ยสายมันเนี่ยสายสีฟ้าเนี่ย
โอ้ยสายยังดีนั่นนะ
เคียงมันร้อนคือหยังนี่ดิ
โอ้ย สายเก่าไม่ค่อยดี
โอ้ท่านนี่ก็เท่แล้ว
ฮะ
โอ้เท่อยู่
พูดแล้ว ตัดเอาเยอะได้ก็ได้ไอ้พอดี
หมด
ครับ
เอา โอเคปะ
เข้าไปนี่เขาก็เต็ม
โอเคปะ
โอเค
ไปบ่
ฮะ
เออเอาน้ำมันเอาเต็มไปเลยมั้ง
แมนเต็มไปเลย คือเราจะเอาไปขี่แล้วมันเหลือจักประมาณคัน100 200มันที่เต็มกันไม่ต้องเติมไปเติมให้ลูกค้าเติมให้เลย
อืม <laughs> ยังไม่ทันได้หัดขาดเลย
ยังขาดแล้วโอ้
โอ
ย
้
เอาตัวนี้ก็ได้ไอ้ตัวนั้นเขาก็ตัดเอา อันนั้นมันตัวอันนั้น
ดึงแห้ง
ลูกค้าเติมหรือเขาเติม
แห้งเกิน
อ๋อเขาไปปิดน้ำมันแหมเวลาปิดน้ำมันแหม
เออ ลูกค้าคนที่ไปเนี่ยให้เขาเติมบ่
บอ คือว่าเขาไปสำรองจ่ายก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเพิ่นรวมบิลไปให้เพิ่นบัดนี้เดี๋ยวเพิ่นให้เขาเอง
อ๋อ คิดว่าเหมือนงานทัวร์งานอย่าง
บอ
งานไอ้
ครับ
อ๋อทุกอย่างคือเขาทางด่วนน้ำมันนี่คือเขาจ่ายเองก่อน
เขาแมนเขาสำรองจ่ายก่อน แล้วก็
แล้วก็เก็บบิลไว้
เราเก็บบิลไว้รอส่งให้เพิ่น
อ๋อให้ก็ต้องส่งทางโตอีก
เจ้าก็ต้องส่งมาให้ผม ให้ผมบ่
เออ เห็นลาวบอกอยู่ว่าเดี๋ยวให้มดจัดการว่า มันเราแอดไลน์บ่ได้ ลาวว่ามันเต็มแล้ว
อ๋อ
ไลน์ไผบ่ได้เลย
ได้ ถ้าเกิดว่าเราลบบ่ได้ก็
เออ อ้ายก็เกรงใจตัวว่าเราต้องผ่านไปผ่านมา
บ่เป็นหยัง ถ้าเกิดว่ามันอันนั้นก็ผ่านมาเลยก็ได้
อ้าว เรียบร้อยครับผม
ไอ้ฮัดตัวนี้ผมนำแน่
โอ้ ตัวนี้บ่หลุดครับผม
หลุดบ่
บ่ บ่หลุด แน่นเติบ
ย่านมันดันบ่
บ่ แรงดันบ่ขนาดนั้น
บ่เป็นหยังดอกติ
แม่น ขนาดคนดึงนี่สิบ่ออก เอา ติดได้
มันสิแรงกว่าเก่าบ่น่ะ ลองมึงว่า
นี่ มันสิแรงกว่าเก่ายังไงเนาะ
คือค่าเราเก่าซะ ติดตัวนั้นบ่ออกเด้ ฮะ หัดแล้ว เราหัดให้แล้ว เราว่ามันมีค่าส่ำเก่าเด้ ถ้าถอดตัวเดียว เราว่ามันมีค่าส่ำเก่า มันต้องถอดปั๊มไอ้ตัวข้างล่างไว้ มันจะสิต่อตรงมาเลย เขาถอดจะ บ่ ตัวล่างนี่คือว่าถอดออกแล้วก็ยิงสายต่อตรงได้ไหม ตรงมาใส่เวกัมตัวนี้ได้ไหม แม่นบ่
บ่ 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 เปลี่ยนตัวเดียวนั่นแหละ เปลี่ยนตัวเดียว เพราะรถเฮารีแมปแล้ว รถเฮารีแมปไปแล้ว
จ้ะ โอเค ครับ ครับ เอาไป เบิ่งอันนี้ก็ต้องอันนี้ใหม่ได้ไหม